ขอเสียงแน่ครับ เกือบเป็นหมื่น
ตายละล้านข่อยเก็บเป็นหมื่นลงปากแต่
ไปแล้วครับอาจารย์ครับ เหลือแนวมันสิมวนไปหนา ขอให้มีความสุขนะป้า มีความสุขหลายๆนะครับคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฮอนฮอนฮอนนอนบ่หลับนอนบ่หลับอีหยังกันรับฮอนจนตับเจ็บจังสีพัดลมกันยังออกมาอยู่แล้วมึงดูมึงดูทั้งพัดทั้งวี่โซฟานอนมาหลายปีเพื่ออีหลีให้ออกมาเบิ่งมารับเสียงอีสานเด้อ เมื่อโซฟาไปเถียงหน้าบ้างก็ได้ อากาศสบายสิฟังเสียงอายได้หลายทาง เมื่อโซฟาไปเถียงหน้ากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงเอาจับจับจับกูจุกูจุกูจุกูจับจับจับกูจุกูจุกูจุกรู อีหยังกันครับเสียงดังตับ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 ตัดไม่บ่ครับโลกมันหอนเจ้าหูบ่ตัดแล้วก็มาเอามาปลูกทั้งหนาทั้งลูกก็หอนใจแล้วเนาะโซฟาอยู่เฮือนบอกพากันเมื่อละบ่ให้ออกมาเบิ่งไดมอนด์ฤทธิไกรเด้อ เชิญ เมื่อโซฟาไปเถียงหน้าบ้างก็ได้ อากาศสบายสิฟังเสียงอายได้หลายทาง เมื่อโซฟาไปเถียงหน้ากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงเอามึงจับมึงจับมึงจับมึงกูจุกกูจุกกูจุกกูมึงจับมึงจับมึงจับมึงกูจุกกูจุกกูจุกกู โอ้ ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ใสอยู่ใสคนมักมวนอยู่ใส แนมตาท่านก็คงสิเข้าใจฮอนปานใดเจ้าอย่าไปถือสาพากันเล่นเธอไปอยู่เทียงนาไปลันลา เทียงนาให้สุขใจ เบื่อโซฟาไปเถียงหน้ามาก็ได้ อากาศสบายสิฟังสิกายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเอาบึ้จับบึ้จับบึ้จับบึ้กูจุกกูจุกกูจุกกูบึ้จับบึ้จับบึ้จับบึ้กูจุกกูจุกกูจุกกู เบื่อโซฟาไปเถียงนามาก็ได้ อากาศสบายสิฟังสิกายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องบึ้จับบึ้จับบึ้จับบึ้กูจุกกูจุกกูจุกกูบึ้จับบึ้จับบึ้จับบึ้กูจุกกูจุกกูจุกกู ขอบคุณทุกกำลังใจครับ กันต่อครับบอกกันต่อส่งต่อที่น้ำพี่ตีกับนักล่าผาแต้มพิเศษสำหรับผู้สาวเสือไล่เด้อ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวคงเจียมมือนี้คนรักลายืนทั้งผาเบิดแห่งลาลอยมีไม่จอยบ่สมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยแต่ว่าสิหากันภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทา ยืนมองดาววิวหินผาแสงขึ้นงามเด่นเด่นแมวกวนเจ้ามันเราอยู่ใจเอิ้นน้องไว้มีไม่ควงแขนเอิ้นว่าแฟนหวานกันเรื่องราควันมาทาน้ำตาย้อยหลังวิดหวังหักลงผสมน้องหักแหง ตะวันแดงโผล่รับวันใหม่ผาแต้มสดใส หมอกไหล งามตามีคนยืนเดียวได้มือนี้หักไปถ่ายรูปบ่เป็นท่าใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผา พ่อไม่มักหนาง่ายแต่โน ใจใจหมดความหมายคือหมวกถือแสงความหักหมดแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสีสาวพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งทิวโค้งกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตามหัวใจตึงลมหนาวตามหัวใจตึงละความคิดถึงก็ดึงอ้ายบ่อยู่ทั้งหูมันปวดเจ้าเจ้าหนาวอ่อนจึงใส่กันมีคนกอดกันให้โลกรู้ยืนเคียงคู่เซลฟี่บานฉ่ำอายใจดำทั้งคำลงได้ ทนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ
เจ้าของรถฟอร์ดสีส้มทะเบียนกยเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งอุดรธานีกยเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งอุดรธานีช่วยเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผนอมีไผนอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ที่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่ายังให้ส่งซิกตอบมาเป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจองที่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจนลงฮอดก่อนลำเพราะอยากโดดเวทีไปเว้านำหักสาวฟังลำขึ้นอยากขอเบอร์โทรโปรดพาโลดแน่ละน้อใจเห็นสาวไทยก็บอกเคยเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอายเป็นกระเตอกระเตินอยากเว้าน้ำเพิ่นเด้ผู้สาวคนงามขอเสียงผู้สาวเสือไล่ได้เร็วเสือไล่มาเป็นตาทองไล่บ่ ป่ามันจำผู้สาวฟังลำมีสู่ละบ่มีแฟนละบ่อยากขอเบาให้ถามรักต้องห้ามหรือว่ามีมีสิทธิ์ก็สมัครเป็นเหตุให้ดังเกียงแดงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาอยู่วงอายสิแวได้บ่สาวให้ส่งยิ้มบอกแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวหมอลำยอมใจจำอย่าสาวฟังละมาโตไอมาว่าหัวใจจำอย่าสาวฟังละมาโตไอมาว่ามีงานตนาอย่าลืมเด้อซื้อวงปลาพุงคงได้สู่พนักแกมเปิดวันแฟนเข้าสู่ทีอยากโดดเวทีไปน้ำเจ้าขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับมวนเสือกันต่อกับน้องพิซซ่าจ้า
ลูกสาวพ่อใหญ่แพ้น้องพิซซ่าสวัสดีค่ะ ชะชะ
ยมแพ้จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแย่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดขี่สนิมแล้วบ่ได้ใช้งานชีวิตยากชะการผู้พิทักษ์สันติราชไทยมักสาวหนึ่งเจ้าใส่เสื้อตึงใจน่าดูแม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ตรวจท้องที่มาหลายปีละหูจักมักใจเที่ยวแวะบ้านทุกที ไก่ประจำประจำ เฮ้ยเฮ้ย มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโก้แย่งดำดำไม่ทักอ้ายสักคำเธอช่างทำตำตาตำใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดปวดดาวผู้หญิงเจ็บใจจริงพ่ออยากเห็นปืนลั่นไส้ทหารหนุ่มเมาเวียนเธอก็เกรงใจเก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้ เออ ขอเสียงคนหนาเวทีหน่อยจ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะขอบคุณป้าออมด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยค่ะ นิยมแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแย่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดขี่สนิมแล้วบ่ได้ใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย มักสาวหนึ่งเจ้าเสยซื้อและถึงใจน่าดูแม่ชมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ตรวจท้องที่มาหลายปีละหูจักมักใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำขอบคุณรางวัลน้ำใจจากน้องสาวคนสวยด้วยนะคะ มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโก้เป็นยังดำดำไม่ทักอ้ายสักคำเธอช่างทำตำตาตำใจ เอาตำรวจไทยต้องเจ็บปวดปวดดาวผู้หญิงเจ็บใจจริงพ่ออยากเห็นปืนลั่นไส้ทหารหนุ่มเมาเวียนเธอก็เกรงใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจ เธอบ่ได้ เลย สุดสวด
จักบาทนะครับ ไปรับทิปน้ำอีแม่ก่อนนี่มาแล้วมาแล้วหน้าหันหน้าเวที ขอบขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณกำลังแรงใจนะครับพี่น้องชาววัดธรรมอินแปลงของเฮาห่วยมาเกาะดีแท้ แย่งลายเนี่ยสักหน่อยนะครับขออนุญาตประกาศอีกรอบหนึ่งนะครับผมเจ้าของรถฟอร์ดสีส้มนะครับกอไก่ยอยักษ์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งอุดรธานีกอไก่ยอยักษ์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งอุดรธานีช่วยไปที่รถของท่านด้วยกันละกันนะครับ มวลซื้อน้ำกันต่อครับพี่น้องผู้ใดสิอยูสอดแจ้งขอเสียงนะครับ เอออย่าเฝ้านอกก่อนกันเด้อโดยเฉพาะผู้เสือไล่ๆนี่ เสือไล่นี่สิหลายใจบ่บุกับบ่ลูก <laughs> ฟังล่ำไปน้ำกันตลอดจนหอดสอดแจ้งครับพี่น้องผลงานโชว์หลายๆผลงานโชว์ยังบ่เบิดเพียงสำนีนะครับก่อนสิเขาโชว์ต่อไปซาซาซึ่งซึ่งนะครับเอ่อตามคำขอพี่น้องหน้าเวทีกับน้องไดมอนด์ฤทธิไก่นะครับให้บุญน้ำผ้าหนึ่งผลงานเพลงในรอบนี้แล้วก็ส่งเข้าโชว์ต่อไปกันแล้วกันครับ
ให้บุญนำพา พิเศษนะครับพี่น้องทางอุดรสุขุสุขคนเด้อ